เรื่องจริง Night Life
One, two, three, four. ครันครืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนทันลั่นฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพลิ้วไปพลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลงสุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลาที่ลา และเร่ง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงเพราะรถประเลงปลุกใจ โลกถูกเวียงวื้อไปวิมานสำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยเยื้องกลายเต้นไปย้ายไปโยกมา โอทิพย์สุธาสวรรค์ วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา หลับที่อยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องปลอใช้ไหล โลกถูกเวียงวื้อไปวิมานสำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยเยื้องกลายเต้นไปย้ายไปโยกมา โอทิพย์สุธาสวรรค์ วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา หลับที่อยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ไหล หลับที่อยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตา ฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ไหล Yeah. คืนดัง
และนั่นก็คือฟลอร์เฟื่องฟ้า
ครับ
หนึ่งในเพลงในอัลบั้มของเราด้วย
ใช่ครับ
สักทีกับ The Miracle Journey อ่ะช่วงท้ายของรายการแบบนี้ เป็นผู้ชายแมนๆทั้งคู่อ่ะแล้วมันเป็นช่วงโรแมนติกแล้วเป็นช่วงที่แบบต้องเปิดใจอ่ะ พี่ให้สปายก่อน อยากจะบอกอะไรพี่ชายคนนี้
จริงๆบอกกันทุกวันนะ
ไม่ใช่ชนแก้วแล้วบอกสิไม่ใช่ อยากบอกอะไรจากใจ
ต้องบอกว่า คุณพ่อผมก็ไม่อยู่แล้ว นะครับคุณพ่อเสียไป10 กว่าปีนะครับเราเป็นพี่ชายคนโตของบ้าน นะฮะเรา มีแต่น้องๆสิ่งที่เราต้องทำหลังจากที่คุณพ่อเสียนะคือเราต้องดูแลทุกคนนะแล้วก็บางทีเรามีอะไรอยากจะปรึกษาใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราไม่มี เพราะว่าที่บ้านก็มีคุณแม่แล้วก็น้องอีก2 คนที่ครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวที่ไม่ได้สนิทสนมในหมู่เครือญาติที่ไม่ได้แบบไปมาหาสู่อะไรกันขนาดนั้นเพราะฉะนั้น การที่เราจะมีปัญหาหรือจะมีข้ออะไรที่เราอยากจะปรึกษาเนี่ยเราจะไม่มีใครเลยจนกระทั่งมาเจอพี่เท่ต้องบอกว่า เป็นความโชคดีของสปายนะครับที่มีคนส่งพี่เท่มา อาจจะเป็นพ่อผมก็ได้ที่เขาไปขอว่าให้พี่ชายคนนี้มาดูแลลูกเขาหน่อย เพราะว่าทุกอย่างทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่วันที่เจอพี่เท่มันมีแต่เรื่องที่ ดีงาม ไม่ว่าจะเป็นผู้คนต่างๆที่พี่เท่พาเข้ามารู้จักพาเราไปรู้จักไปพบเจอเนี่ยทุกคนล้วนดีงามล้วนเป็นคนเก่งล้วนเป็นคนที่สปายไม่ขาดใครแล้วอะคือทุกวันนี้คือรู้สึกว่า เรามีพี่คนนี้เป็นทั้งพี่เป็นทั้งพ่อเป็นที่ปรึกษาเป็นครูเป็นทุกอย่างก็ขอบพระคุณพี่ที่ รับน้องชายคนนี้ นะครับ
น่ารักมากพ่อโอ้ย
พี่รู้แล้ว ที่มาไม่มีอะไร
ครับ
พ่อสปายไปสะกิดพ่อพี่ <laughs> พ่อพี่อยู่ข้างบนเหมือนกัน
พี่แรกจะบอกเลยน้อง
ก็ภูมิใจนะครับแล้วก็เห็นความตั้งใจของเขาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า เราต้องช่วย เขาเก่ง
รักใช่ไหมรัก โอเคไม่เป็นไร บอกเลยนะครับว่ามองตาพี่เท่แล้วคืนนี้อิ่มมากและอบอวลไปด้วยความรักของพี่น้องนะครับฝากไว้ด้วยกับอัลบั้มสักที The Miracle Journey นั่นเองนะครับขอบคุณพี่เท่นะครับ
ครับ
สปายขอบคุณมากเดี๋ยวเจอกันตามงานอีเวนต์ด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
อ่ะคุณผู้ชมครับเรื่องจริงนะไลฟ์คืนนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคืนวันเสาร์แบบนี้ 4 ทุ่มครึ่งช่อง 7 HD คืนนี้เหมือนเดิมเลยครับนอนหลับฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ครับ
ปลิวไปพร้อมกับเสียงเพลง